ไปแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูดันกันเลยนี่โอ้โหนี่อ๋อกดรัวได้ครับนี่วู้ฮู้ยาฮูนี่นี่ อ๋อเข้าใจแล้วอย่างนี้นี่เองนะครับนี่โอ้โห ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆซื้อเฮ้ยมันบินได้เลยนี่ว่าเนี่ยดูดิ มันบินได้เลยครับโอ้โห เขาบอกวิชาตัวเบาเราหมดแล้วครับเลยใช้ท่าไม่ได้ <laughs> อ๋อวิชาตัวเบาคือหลอดฟ้าเห็นไหม เป็นเช่นนี้เนี่ยโอ้โหบินได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าลงน้ำนี่เขาจะแบบกระโดดตีลังกาไงนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าไอ้ตรงร้านค้าที่มันมีซื้อนั่นแหละมันจะเป็นท่าไอ้พวกนี้แหละลวดลายนะครับ ลงมาแล้วเดี๋ยวขอวิชาตัวเบาแม็กก่อนครับดูดิมันจะวิ่งในน้ำยังไง โอเคไปยูฮูนี่ โอ้โหเป็นไง เจอท่าวิ่งน้ำ18ฝ่ามือพิชิตมังกรเฉียวฟงนี่ โอ้โห สู้วิชาหมีไม่ได้เลยวิชาหมีแรงกว่าเยอะแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไงตอนนี้มันขั้นแรกมันก็เลยเบานะครับเดี๋ยวขอแบบจ่อๆหน่อยดิ ยิงมา อาจจะโหลบเข้าให้จังหวะ18ฝ่านี่พิชิตมังกร สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Sword of justice นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาบอกวิธีเอาฝ่ามือพิชิตมังกรแล้วก็รวมทุกวิชาเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเลเวลก่อนครับกดตรงซ้ายบนก่อนเลยเพื่อนๆกดคำว่าขวาบนรูปอะไรเอ่ยนะครับเห็นไหมวันแรกตันที่40นะครับวันที่2ก็คือเลเวล46นะครับเพื่อนๆสามารถดูเลเวลตรงนี้ได้เลยว่าแต่ละวันเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับก็วิธีการเก็บเลเวลไว้ก็คืออะไรกดตรงขวากลางครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นคำว่าถ่ายภาพไหมทำเลยครับเนื้อเรื่องผจญภัย dungeon การเดินทางพวกนี้ได้ XP หมดเลย เนี่ยทำให้หมดเลยครับเนี่ยไอ้พวกพลังกายพวกเนี้ยเนี่ย เอ๊ะแรงไม่ได้ XP มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ยนั่งไล่ทำให้หมดเลยครับอะไรขึ้นมาทำให้หมดเลย ต่อไปอย่างที่2นะครับการเก็บเลเวลไวๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นคำว่า dungeon ไหมเห็นว่ามันจะมีเวลา1ก็มีวิกฤตแต่ไม่มีเดซี่ครับใช้แบ็ครถต่ออ๋อจัดไปครับเนี่ยครับเห็นว่า dungeon อ้าว1อ้าว2เนี่ยก็คืออันนี้หมีลงเรียบร้อยแล้วลงได้1รอบ2รอบนะครับไล่ลงทำให้หมดเลยครับก็จะมีสุดยอดแดนลับอันนี้อีกนานกว่าจะเปิดเพราะนั้นอะไรที่ขึ้นมาก็ทำไปก่อนนะครับ ต่อไปส่วนงานประลองแล้วก็กิจกรรมยามว่างเอาจริงเกมนี้นะถ้าเอาแค่เล่นแค่ทำรายวันไม่นานมากครับ คืออันนี้หมีมองว่า1วันทำอะไรใช่ไหมครับก็แค่ถ่ายภาพเนื้อเรื่องผจญภัย dungeon แล้วก็การเดินทางหลักๆแค่นี้จบแล้ว แล้วก็ไปลง dungeon เนี่ยให้ครบหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้เองแต่ว่าเกมมันมีรายละเอียดเยอะมากนะอย่างเช่นแบบเราเดินไปคุย NPC แต่เขาจะไม่ได้บอกในเกมนะเหมือนต้องหาเอาอะเนี่ยอย่าง18ฝ่ามือพิชิตมังกรก็เอาตรงนี้ครับ ต่อไปในส่วนฝ่ามือพิชิตมังกรกดคำว่าขวาบนเลยครับมาที่เมืองเปิ่นจริงก่อนนะการพิมพ์พิกัดนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่แมปตรงขวาบนเห็นไหมครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดตรงซ้ายกลางครับเห็นไหมซูมเข้าไปครับเห็นไหมมันจะขึ้นมาเพื่อนๆก็กดรหัสครับ10 1068แล้วก็857ครับต้องกดที่เมืองเป่ยจริงนะมันก็จะวิ่งมาตรงพิกัดหมีนะครับและแน่นอนคือพิกัดในเกมนี้จะเอาตำราอะไรก็สามารถพิมพ์เดี๋ยวหมีจะขึ้นให้ดูเพื่อนๆก็สามารถไปหาได้แต่หมีก็แปลไม่ออกนะวิชาอะไรแต่อันดับแรกคือมาเอาฝ่ามือพิชิตมังกรก่อนก็ดีครับนี่พอมาตรงนี้เสร็จเนี่ยมันจะเจอตาแก่พักยาจกก็เข้าไปคุยครับมันจะขออาหารเพื่อนๆก็ทำอาหารให้กินครับก็ต้องเลเวล40ก่อนพอให้อาหารเสร็จเนี่ยตาแก่เขาจะขอเงินอยู่ที่ 4,000 เพื่อนๆก็กดให้มันก็จะได้ตำราฝ่ามือพิชิตมังกรนะครับซึ่งหน้าตาก็หมีเรียนมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหมีกดให้ดูนะครับนี่ยุทธภพ100สำนักครับนี่ฝ่ามือพิชิตมังกรอันนี้วิชาแรกนะครับยังไม่18ฝ่ามือนะเหมือนรู้สึกว่าตาแก่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีวาสนาเจอกันก็คงจะ ให้ทีละวิชาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเพื่อนๆก็รวบรวมไปครับสาวกเฉียวฟงกล้วยเจ๋งต้องจัดแล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นตำรานะครับอันนี้เป็นภาษาจีนนะหมี ก็แปลไม่ออกเหมือนกันแต่เอาเป็นว่ามันมีพิกัดเพื่อนๆเห็นพิกัดมาเห็นเลขครับเพื่อนๆก็พิมพ์อย่างที่หมีบอกแหละแล้วก็ไปตามเมืองแล้วก็ พยายามหาวิชาเอาครับ <laughs> เกมนี้มันมีอะไรทำเยอะมากนะเยอะเยอะจริงๆแต่ว่าถ้าเกิดสมมติจะเล่นจริงจังอ่ะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาก็ทำแค่รายวันก็พอครับอย่างที่หมีบอกเห็นมาเคลียร์ตรงนี้ให้หมดแค่นี้ก็จบแล้ว1วันอ่ะแล้วก็ดูตรงซ้ายบนครับว่าเลเวลตันเท่าไหร่แค่นั้นเองเนี่ยวันหนึ่งขึ้นมาเท่าไหร่เราก็ทำแค่นั้นก็พอ ไม่มีเวลาก็เอาแค่นี้ก็พอครับไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหไป <laughs> ตำราหาวิชาขนาดนั้นนะครับประมาณนี้ ต่อไปคำถามยอดฮิตเติมเงินมีผลไหมหมีก็พยายามดูอยู่นะ นี่มีบัตรรายเดือนนะครับมีคืนกำไรคือตอนนี้เติมเงินผ่านโค้ดเบต้าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์บวกเพิ่มให้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากจะเติมนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงเผื่อใครอยากจะเติมก็จัดได้ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วน item mall มันมีคุณสมบัติอะไรไหมก็ถ้าเกิดที่หมีดูตอนนี้ก็ไม่ได้บวกอะไรเลยนะเนี่ย แม้แต่แพ็กเกจเริ่มต้นอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีขายเลยนะเห็นป่ะเนี่ยมีแต่ชุดสวยๆนะครับ ชุดแดงโอ้โหชุดเหมือน Moonlight Blade เลยชุดสวยมากนะ เนี่ยประเมินค่าศิลาเทพนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะเห็นเขาบอกว่าให้เปิดเติมเงินตอนเลเวล60นะครับอาจจะต้องสร้างอีก3วันนะ เนี่ยเห็นนะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นชุดแฟชั่นสวยๆหมดเลยครับไม่ได้มีเติมนะตอนนี้ไม่ได้มีอะไรที่มันเติมบวกค่าพลังนะ เนี่ยเพื่อนๆลองดูได้เลยครับเนี่ยหมีลองพยายามดูแล้ว หรืออาจจะมีอะไรที่หมีไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ยแหละอุ้ยชุดนี้สุดยอดเลยผู้หญิง โอ้ชุดนี้ Moonlight Blade เลยหมีจำได้แต่สวยนะถือว่าสวย 360อ่ะไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยทุกอย่าง ใส่สวยๆอย่างเดียวครับไม่มี status อะไรเลยจะไม่เหมือนพวก Moonlight Blade หรือกระบี่เย้ยนะ <laughs> กระบี่เย้ยนี่บวกเยอะมากครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนขัดเกลาการเหาะอ่ะ เกมนี้มันเรียนวิชาเหาะแล้วมันจะบินสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยป่ะ อ๋อคล้ายๆเหมือน เวลาบินเราจะเปลี่ยนท่วงท่าครับไม่เหมือนเดิมเนี่ยโหเท่กว่าเดิมเยอะมากโหดูดิดูกระโดดบินดิโหปั๊บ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  โคตรเท่เลยอ๋อเดี๋ยวดูท่าอื่นดิ อ๋อท่านี้แบบบินไหลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ แล้วแต่คนชอบคนเราไม่ชอบเอสปาด้าเน้นคีหรือความเสียหายคีอะครับต้องเน้นคีสัก50แล้วก็ความเสียหายคีครับไม่งั้นถ้าความเสียหายคีแต่ถ้าไม่ติดคีมันก็ไม่ติดครับ อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับอ่ะโดยรวมมีดูหมดแล้วนะไม่มีอะไร status เลยเพราะฉะนั้นแล้วสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยโหเล่นแล้วมีความสุขแน่นอนนะครับ แต่ว่าพวกพาหนะอะไรเงี้ยมันจะมี ของสุลต่านเติมแพงจริงแต่ว่าก็ไม่มี status เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้สายฟรีสายเติมน้อยอยู่ได้แน่นอนนะครับผม อ่ะมีมาสรุปเกมให้ฟังนะครับตอนนี้มีอะไรอีกไหมเนี่ย เติมเงินมีผลไหมรวมตำแหน่งทุกวิชานะครับแล้วก็ดูเลเวลแต่ละวันสรุปคือเกมมีอะไรทำเยอะมากเลยเพื่อนๆหมีบอกได้เลยเนี่ยเพื่อนๆลองมากดไล่ทำเลยโหเยอะมากเยอะจนแบบ ใครที่แบบ มีเวลาว่างหมีว่าน่าจะชอบเลยแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกนะถ้าเกิดไม่มีเวลาจริงๆก็ทำแค่ quest รายวันแล้วก็ dungeon แค่นี้ก็จบแล้วครับประมาณนี้ เดี๋ยวมีขออนุญาตไปลอง18ฝ่ามือพิชิตมังกรนี้มันเป็นยังไงโอเคครับเดี๋ยวมีขออนุญาตมาใช้ skill นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวลง dungeon แล้วก็วิชา18ฝ่าพิชิตมังกรวิชาแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะลด damage นะครับเท่าที่มีกดนะไม่ได้แบบวิชานี้ยังไม่ได้เป็นปล่อยเป็นมังกรนะครับเนี่ยนะลด damage ทั้งหมดเอฟเฟกต์นี้มีผลเฉพาะกับผู้เล่นเท่านั้นและสามารถถูกลบล้างได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลอง test อันนี้รู้สึกมันจะเป็นบอสมันตีแรงมากเลยอะ ลดพลัง อ๋อปล่อยเป็นมังกรนี่หว่าตะกี้เห็นมังกรป่ะแต่ว่าเล็กๆนะ <laughs> วิชาแรกก็อย่างเงี้ยแหละมังกรตัวน้อยๆนี่ครับเจอวิชาของหมีก็นี่ปล่อยเป็นมังกรจริงๆด้วยแต่ว่ามังกรลูกเล็กๆนะ รับไป18ฝ่ามือพิชิตมังกรเฉียวฟงนี่โอ้โห สู้วิชาหมีไม่ได้เลยวิชาหมีแรงกว่าเยอะเลยแต่ว่าอย่างที่บอกไงตอนนี้มันขั้นแรกมันก็เลยเบานะครับเดี๋ยวขอแบบจ่อๆหน่อยดิ ยิงมา อาจจะหลบเข้าให้จังหวะ18ฝ่านี่พิชิตมังกรยังเบายังเบาเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับคือเราเรียนขั้นแรกมันก็เลยจะเบาๆนิดนึงนะโอ้ยนี่มันเอาอย่างเฮ้ยนี่แน่อย่าหาทำมังกรมาเป็นตัว เกมเนี่ยมันสามารถไต่กำแพงไต่อะไรได้เลยแบบว่าสุดจัดประหลัดบอกในย่านเลยนะ เดี๋ยวดูนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่โอ้โห มาเป็นอินซีแดงเลยนะครับตอนนี้โอ้โหแบบสุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตบินหน่อยครับ ไหนๆก็ไหนๆฮึบ อึ๊บ เอ้ย ชวับ นี่ แต่รู้สึกมันไม่มีท่าบินสูงหรอ หรือว่าหมียังไม่ได้เรียนเปล่าไม่รู้นะ โอ้มัน นี่มันไต่กำแพงแบบโรนินเลยนี่หว่า โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย นี่ ถือว่าการวิ่งการอะไรเขาทำมาดีนะ มันดูแบบ ไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ อลังการดี อ้าว ทำไมเกาะกำแพงตรงนี้ไม่ได้วะ กูกำลังชมเลย เดี๋ยวไปข้างบนแล้วบินลงมาดีกว่า อยากลอง ไต่กำแพง วิ่งไปครับ นี่ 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 มันบินสูงๆแบบกระบี่เย้ยไม่ได้หรอ แบบอยากท่องโลกยุทธจักรอะไรอย่างเงี้ย อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห มีแต่กระโดดอะ แต่ว่ากระโดดสูงๆยังไม่ได้อะ สงสัยต้องเลเวลถึงก่อนไม่รู้
难成，何妨
เอ้า เกาะข้างบนไม่ได้หรอ เอาชิบหายแล้วกู เกือบ
该
ก็ประมาณนี้แหละครับ
去。
ยูฮู นี่หมีเวล 40 อยู่ด้วยไง มันก็อาจจะยังแบบวิชายังไม่กล้าแกร่งอะไรอย่างเงี้ยเปล่า แต่ว่า วิธีเกาะมันทำเท่นะ มันทำแบบยังกับนินจาเลยอะ ไม่มี ยังไม่มีบินแบบเหินฟ้าอะนะฮะ ไปแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูดันกันเลยนี่ โอ้โห นี่ อ๋อ กดรัวได้ครับ นี่ วู้ฮู้ ยาฮู นี่ นี่ อ๋อ เข้าใจแล้ว อย่างงี้นี่เองนะครับ นี่ โอ้โห ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆซื้อ เฮ้ย มันบินได้เลยนี่หว่า เนี่ย ดูดิ มันบินได้เลยครับ โอ้โห เขาบอกวิชาตัวเบาเราหมดแล้วครับ เลยใช้ท่าไม่ได้ <chuckles> อ๋อ วิชาตัวเบาคือหลอดฟ้าเห็นไหม เป็นเช่นนี้นี่เอง โอ้โห บินได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าลงน้ำนี่เขาจะแบบกระโดดตีลังกาไงนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าไอ้ตรงร้านค้าที่มันมีซื้อนั่นแหละ มันจะเป็นท่าไอ้พวกนี้แหละลวดลายนะครับ ลงมาแล้ว เดี๋ยวขอวิชาตัวเบาแม็กก่อนครับ ดูดิมันจะวิ่งในน้ำยังไง โอเคไป ยูฮู นี่ โอ้โห เป็นไง เจอท่าวิ่งน้ำแบบนินจาเลยครับ เอ้ย แต่ว่าวิชาตัวเบาลดเรื่อยๆนะ เพราะว่าใช้พลังปราณใช่ไหมครับ แล้วยังไงครับ เอ้ย เขาบอกว่าน้ำลึก อ๋อ น้ำลึกมากไม่ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ งั้นกลับก่อนครับ ตอนนี้ยังดูบี้อยู่ อ้าว กูตายอีก เอื้อ จมน้ำครับ จมน้ำ แต่ยังไม่ตาย ลดเลือดไปครึ่งหนึ่ง อ่ะ เป็นการรีวิวเกมแล้วกันครับ ก็ถือว่า ทำมาค่อนข้างภาพสวยนะครับ วิชา สกิลสเกิลก็สวยนะครับ ค่อนข้างทำมาค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวขออนุญาตมาลงดันนะครับ ลองดูแล้วกันว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านะครับ ดันจะมีอยู่ทั้งหมดคือ6คนนะครับ ก็ ตอนนี้หมีเล่นเป็นสาย ลูมินัส ลูมิน่าบอกว่าลืมแล้ว เอาเป็นว่ามันสามารถ summon ได้นะครับ แล้วก็ยิงไกลก็หมีว่า damage มันแรงดีเนี่ย ถ้าไม่ตายก็โคตรอลังการเลย น่าจะใช่ หมีชอบปกติชอบ damage ยิงไกลๆอยู่แล้วครับ นี่ โอ้โห มีท่าบินหนีด้วย เอาเรื่อง นี่ครับ มันก็เป็นการลุย dungeon นะครับ วันนี้ตันแค่40นะครับ เผื่อใครเล่นก็
再无回头之路。
คืองี้ พอทำ quest เสร็จมันจะตัน30ครับ เพื่อนๆก็ลงดันแหละ แป๊บเดียวก็40 เอฟเฟกต์อลังการครับ ครับ โอ้โห เลเวลขึ้นแบบยังไม่ต้องจดดันเลยนะเนี่ย ขึ้นเลยครับ แวบแวบ โอ้โห ท่าอลังการอยู่
有客来访，
เยียบอสแล้วมั้งเนี่ย มีแขกมาเยี่ยมครับ เอาเรื่อง
请便入，定然是。
พวกเขามาโดยไม่ได้รับเชิญย่อมเป็นศัตรู ไม่ใช่มิตร นี่
尔等何人？
อันนี้ไม่กด skip เหรอครับเนี่ย
父亲大人，不容插翅。
มีภาษาไทยนะอ่านเนื้อเรื่องได้เลยครับเนี่ย ข้าจะแก้แค้นกันท่าเดียวเลย อะไรเนี่ย เซลจริงเหรอ จัดไป เรารอแท้งเปิดก่อนครับ แท้งเปิดแล้วลุยครับ โอ้โห damage เราเบิ่มๆอยู่แล้ว มี summon ช่วยยิงด้วย อุ้ย โอ้โห
就像在做火影。
นี่โฉบครับ ทำมาจากสุดยอด เบเทโอสตรีม ไม่ใช่แล้ว หนังจีนไม่มีเบเทโอนะ ยิงเล่นสบายมากครับ อยู่ไกลยิงอย่างเดียวเลย โอ้โห ดีแถมยิงรัวมากดูดิ โอ้โห ปุ๊บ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  วอตายแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ผ่านละ ด่านแรกๆก็อย่างเงี้ยครับ ว้าว ได้เสื้อแดงด้วย โอเค
天网恢恢，时动堂。
แล้วไงต่อ อ๋อ มีบอสต่อนะครับ นี่ โดดซะหน่อย เอ้ย มีโหนสลิงด้วย ไปครับ
山腰怎么会挂着这个？
ลีน่าบัฟทับกับบัฟบิสกิตใหม่ครับ
似
มันคนละบัฟกันเลยครับ
这里的山水，这周围山水
อันนี้เซเว่นไนนะ เซเว่นไนอ้าว
就是方
อะไรวะเนี่ยอ๋อ
景。
ทำเป็นทางแบบ 2D เหรอ เฮ้ย ตลกดิ แนวดีครับ แนวดี
竟然追到了这里，倒是我小看你。
ระเบิดหมู โอ้โห เล่นง่ายดี อาชีพเนี้ย แต่จริงๆหมีอยากเล่นกระบี่นะ เพราะว่า Moonlight Blade หมีก็เล่นกระบี่นะครับ กระบี่ท่าฟาดมันเท่มากเลยอ่ะ โอ้โห เหมือนเราเข้าไปในกำแพงอ่ะ วิชาลับอะไรแบบเนี้ย แนวมากเลยนะเนี่ย แบบเกมจีนไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน จูฮู้ อ้าวเขาให้ตกเหรออ๋อไม่ให้ตก เอานี่บอสแน่เลยครับ ได้เลยนี่เราเรียก summon เป็นผู้หญิงออกมาช่วยครับ สบายดีอาชีพนี้ ไม่ต้องเข้าครับโอ้ยถอยครับเข้ามาก็ถอยอยู่ทำไม
三友是哪三物呀？
เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะหมึกดำ
不过是些无用花样。
ขอบินก่อนทีนึงเอ๊โฉบไปทีนึงครับโอ้โหมองไม่เห็นเลยตอนนี้ ทำมาได้สุดยอด Meteor Stream
拜见将军，前辈。
เหมือนอยู่ในนี้ใช้ท่าไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะเหมือนมัน โอ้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 มันปล่อยหมึกนะครับ อ้าวจบดันแล้วเหรอ โอเคครับ
来日不远，前辈可别功亏身退。
จบแล้วใช่ไหมเนี่ยหรือไงครับกำลังมึน อ๋อได้ของด้วยครับ โอเคจบดันเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเป็นการรีวิว ระบบดันให้ดูนะก็ถือว่าเนี่ยภาพสวยมากอันนี้มีอัดใน iPhone Plus นะ 16 Plus นะครับก็ถือว่าภาพชัดสวยมากแล้วก็ไม่